สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ เรากำลังจะไปดูหนังกัน เรื่องอะไรนะเฮีย
นะ
เรื่องอะไร
สัปเหร่อ
<laughs> เดี๋ยวดูดีว่าอาการออกจาก การดูแล้วจะสภาพเป็นยังไงนะทุกคน <laughs> พาผู้ชายมาดูหนังค่ะ อะเฮีย ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังนั่งรอเข้า ดูหนังกันใส่แมสทำไมเนี่ย
กลัวหลอก
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศหลังดูหนังกันนะคะ ไปแล้วจ้าทุกคน
ไปแล้วจ้าทุกคน
<laughs> ไปไหนละเฮีย
ไปสั่น หนาว
<laughs> วันนี้นะคะ เรามาดูหนังเรื่องอะไรนะเฮีย
อืม
สัปเหร่อเนาะ
สัปเหร่อ
อ่า วันพักผ่อนของเราสองคนนะทุกคนไป ไปดูบรรยากาศ
โตเกียว
โรงหนังกัน ใครที่ไม่ได้แบบมีเวลามาดูโรงหนังก็แบ่งเวลา ให้กับตัวเองบ้างนะคะ ใช่ไหมเฮีย
อืมใช่
<laughs> เรียบร้อย กลับบ้านได้ ไปทุกคนกลับบ้านกันจ้า